โรงงานเคมีอันดับหนึ่งในสองของประเทศระเบิดครั้งใหญ่รอบนี้รัศมีวงกว้างถึงห้ากิโลเมตรเนี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นมาตรการเยียวยาที่ต้องตามมาใครบ้างต้องจ่าย สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับมีเรื่องอันหนึ่งนะเป็นเรื่องร้อนมากเมื่อวานนี้หลังจากที่มีเหตุระเบิดขึ้นของโรงงานหมิงตี้เคมีคอลหมิงตี้เคมีคอลกลายเป็นข่าวนะลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับจากเหตุวินาศสันตโลที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับผู้ที่ได้รับผลกระทบเองก็ติดต่อมาหาทางแฟนเพจทนายคู่ใจทาง YouTube ทนายคู่ใจของทนายรณรงค์เนี่ยไม่ขาดสายเลย inbox มาทั้งเพจ inbox มาทั้งส่วนตัว เรียกว่าเยอะมากๆเบื้องแรกเลยนะครับ คนที่อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ระยะไม่ห่างมากเนี่ยกระจกบ้านแตกหมดเลยแล้วเขาบอกว่าหมู่บ้านทั้งโครงการเป็นสิบ สิบโครงการ ได้รับผลกระทบจากกระจกแตกเยอะมากคำถามที่ตามมาก็คือในมาตรการในการเยียวยาเนี่ยมันจะเกิดอะไรยังไงบ้างแล้วใครต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น อย่างแรกเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสองห้าห้าศูนย์เนี่ย เขาบอกเอาไว้เลยว่าในกรณีที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะดังกล่าวเนี่ยบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยต้องเข้าไปแก้ไขสถานการณ์ก่อน ต้องมีการกันคนออกมาก่อน ในกระบวนการในการเข้าไปบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย ทางกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินการโดยรวดเร็วหรือไม่ถ้าดำเนินการโดยรวดเร็วเป็นไปตามมาตรฐาน มหาดไทยกรมบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ก็พ้นความรับผิดชอบเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมีคนเนี่ยไปฟ้องร้องเนี่ยเทศบาลหรือทางกทมหรือทางจังหวัดบ่อยๆเกี่ยวกับกรณีของความเสียหายจากเกิดเหตุเพลิงไหม้อ้าวไม่ได้ล้อเล่นนะบ้านไฟไหม้รถดับเพลิงมาถึงช้าเนี่ยเขาฟ้องศาลปกครองศาลปกครองให้เจ้าของบ้านที่ไฟไหม้ชนะคดีด้วยเพราะว่าสาธารณภัยเนี่ยมาถึงช้าเนี่ยเขาฟ้องนะฮะ <laughs> แล้วชนะคดีด้วยทีนี้ต่อมาครับพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายสองห้าสามห้ากรณีดังกล่าวนี้นะครับเป็นเหตุที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนะครับวัตถุอันตรายเนี่ยหมายถึงวัตถุระเบิดได้วัตถุไวไฟวัตถุออกซิไดซ์และวัตถุเปอร์ออกไซด์วัตถุมีพิษไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็ตามถ้าเข้าเงื่อนไขเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุอันตรายทั้งสิ้นนะครับในกรณีที่ต้องมีความเสียหายเกิดขึ้นจากการดูแลรักษาวัตถุอันตรายที่ว่ามาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับตามพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายเนี่ยเขาบอกว่า ค่าเสียหายเบื้องต้นนะครับค่าเสียหายเบื้องต้นหมายถึงว่าค่าใช้จ่ายเบื้องต้นอันจำเป็นเร่งด่วนเพื่อชดใช้แก่ผู้ได้รับความเสียหายจากวัตถุอันตราย และเพื่อเข้าช่วยเหลือเคลื่อนย้ายบำบัดบรรเทาหรือขจัดความเสียหายที่เกิดขึ้นเนื่องจากวัตถุอันตรายให้กลับคืนสู่สภาพเดิมหรือสภาพใกล้เคียงเดิมทั้งนี้ไม่ต้องรอการพิสูจน์ความผิดหมายความว่าไง การเยียวยาการช่วยเหลือที่เกิดขึ้นจากวัตถุอันตรายที่โรงงานระเบิดมาเนี่ยต้องจ่ายทันทีไม่ต้องไปรอว่าโรงงานผิดหรือถูกแต่คุณต้องชดใช้ทันทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในกรณีดังกล่าวเนี่ยนะครับเขาบอกเอาไว้อีกนะครับว่าในมาตรา หกสิบสาม นะครับผู้ผลิตผู้นำเข้าผู้ขนส่งผู้นำผ่านผู้นำกลับผู้ส่งออกหรือผู้มีไว้ในครอบครองซึ่งวัตถุอันตรายหมิงตี้เคมีคอลเนี่ยมีไว้ซึ่งวัตถุอันตรายในครอบครอง ต้องรับผิดชอบเพื่อความเสียหายอันเกิดแต่วัตถุอันตรายซึ่งอยู่ในความครอบครองของตัวเองสารเคมีที่ระเบิดอยู่ในความครอบครองของหมิงตี้เคมีคอลหมิงตี้ก็ต้องจ่ายค่าเสียหายที่มันเกิดขึ้น ทีนี้ครับ ค่าเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีอายุความในการฟ้องร้องสามปีนะครับปกติคดีแพ่งเนี่ยฟ้องร้องกันหนึ่งปีแต่กรณีเกี่ยวกับวัตถุอันตรายเขาให้ระยะเวลาถึงสามปีแต่ผมว่าอย่าไปรอสามปีเลยครับถ้า เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วก็ฟ้องฟ้องไปเถอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวบริษัทจะเจ๊งซะก่อนนะฮะเพราะเสียหายเยอะเกินทีนี้ครับมันมีกฎหมายบอกเอาไว้ด้วยนะครับบอกว่าในมาตรา หกสิบเก้าทับหนึ่งนะในกรณีที่มันเกิดความเสียหายขึ้นถ้าบริษัทหมิงตี้เคมีคอลมีประกัน กฎหมายเขาบอกว่าให้ผู้รับประกันจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นให้แก่ผู้ได้รับความเสียหายจากวัตถุอันตรายก่อนนั่นแปลว่าถ้ามีประกันประกันต้องมาเคลมบุคคลภายนอกก่อนที่จะไปจ่ายให้กับหมิงตี้เคมีคอลเพราะงั้นเมื่อวานนี้ครับทางคปภ.คณะกรรมการกำกับธุรกิจประกันภัยเขาถึงได้ออกมาบอกว่าหมิงตี้เคมีคอลเนี่ยทำประกันไว้ทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยกว่าล้านนะครับ แต่ในสี่ร้อยกว่าล้านเนี่ยเป็นประกันที่ทำตัวอาคารนะฮะ เป็นประกันที่ควบครอบคลุมเฉพาะตัวอาคาร เข้าใจไหมฮะเขาดูแลเฉพาะอาคารเหตุเพลิงไหม้อะไรเนี่ยหมิงตี้จะได้เงินสี่ร้อยกว่าล้านเนี่ยไปซ่อมแต่ไม่ได้คุ้มครอง ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นจากการเก็บรักษาเคมีภัณฑ์ทีนี้ พอไปดูในรายละเอียดพบว่านะครับตัวประกันจริงๆที่ทำเอาไว้เนี่ย สำหรับในกรณี วินาศภัยแบบนี้นะครับเขาทำไว้แค่ประมาณยี่สิบกว่าล้านเท่านั้นเองเป็นความรับผิดต่อบุคคลภายนอกวงเงินประกันยี่สิบล้าน วงเงินสิ่งปลูกสร้างสามร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านสิ่งปลูกสร้างมีประกันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านประกันบุคคลภายนอกอีกยี่สิบล้าน ยี่สิบล้านไม่พอหรอกครับเอาแค่โครงการหนึ่งก็เกินยี่สิบล้านแล้วเพราะว่าแต่ละโครงการมีบ้านหลายร้อยหลังมากที่กระจกแตกแบบนี้เอาแค่หลังหนึ่งซ่อมแสนหนึ่งเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วครับ อันนี้ไม่นับคนบาดเจ็บเสียชีวิตนะ ไม่นับคนบาดเจ็บเสียชีวิตนะย้ำอีกรอบนะทีนี้ความเสียหายนอกจากจะเป็นกรณีของการฟ้องร้องของ บ้านประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่จะเรียกค่าเสียหายตามกฎหมายที่ว่ามาเมื่อสักครู่เนี่ยเขายังมีสิทธิ์ที่จะฟ้องเรียกของกรณีความประมาทเลินเล่อของหมิงตี้เคมีคอลที่ทำให้โรงงานระเบิดสามารถที่จะฟ้องเป็นคดีกลุ่มคดีกลุ่มหมายถึงว่าเหตุการณ์เหตุการณ์เดียวทุกคนเป็นโจทก์ร่วมกันแล้วฟ้องหมิงตี้ได้จุดนี้ครับน่าสนใจผมอยากให้ทางหน่วยงานราชการนะครับตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้วให้ประชาชนเนี่ยเข้าร่วมเพื่อจะได้ฟ้องหมิงตี้เคมีคอลเรียกค่าเสียหายทางแพ่งโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่าประชาชนเดือดร้อนหนักจากโควิดแล้วประชาชนเดือดร้อนจากเหตุระเบิดแล้ว ถ้าจะให้ต้องเอาเงินเนี่ยมาจ้างทนายเอกชนอย่างพวกผมไปฟ้องเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอยากให้ภาครัฐเนี่ยจัดหน่วยงานขึ้นมาเพื่อฟ้องให้เลยสำหรับถ้าใครนะครับถ้าชอบก็กดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้นะครับไม่พลาดทุกสาระดีๆครับ
ประสบปัญหากับเรื่องท่อตัน งูเหล็ก ห้า เมตร สิบ เมตร สิบห้า เมตร หรือรุ่นที่ใช้กับสว่านมือไฟฟ้าก็มีนะ แบบสำหรับช่างใช้ราคาก็สุดคุ้มจริงๆ ได้รับการยืนยันจากผู้ใช้งาน ง่ายคุ้มค่า แก้ปัญหาได้จริงๆ
จะรอชักช้าอยู่ทำไมก็ซื้อเลยสิครับ